สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เพื่อไทยดันวันนอร์ชิงเก้าอี้ประธานสภารอคำตอบก้าวไกลวันนี้ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม รายงานข่าวแจ้งถึงความคืบหน้าตำแหน่งประธานสภาที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจาของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ว่าขณะนี้ได้รับแจ้งจากสสพรรคเพื่อไทย ตรงกันว่าพรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปในเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยจะเสนอชื่อคนกลางคือนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา หัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ชิงตำแหน่งประธานสภา โดยการเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาครั้งนี้ เพื่อเป็นทางออกและได้ข้อยุติ อย่างไรก็ตามเสนอดังกล่าวขึ้นอยู่กับที่ประชุมสสร่วม ทางที่ประชุมกรรมาธิการบริหารพรรคเพื่อไทย ว่าจะมีมติยื่นตามนี้หรือไม่ ทั้งนี้นายมูฮัมหมัดนอถือเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุด เพราะมีประสบการณ์เคยดำรงตำแหน่งประธานสภามาแล้วไม่มีความด่างพร้อย สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นกลางเป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพจากสส ขณะเดียวกันล่าสุดนายวันมูฮัมหมัดนอให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกรรมการข่าวคุยนอกจอของนายสรยุทธสุทัศนจินดา ว่ายันไม่ทราบข่าวเพราะในการประชุม 8 พรรคการเมืองที่ร่วมลง MOU จับมือกันทั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีเพียงมติให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไปหารือให้จบและแจ้งให้ 8 พรรคร่วมทราบ ยังไม่มีการพูดถึงว่าตนจะได้เป็นประธานสภา เพราะตำแหน่งรองประธานสภาตนยังสละได้ เพื่อให้รัฐบาลของประชาชนเดินหน้าต่อไปได้นายสรยุทธถามว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบข่าวนี้ จึงไม่ทราบว่าจริงไม่จริงนายวันมูฮัมหมัดนอยังกล่าวว่ายังครับก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยระบุว่าจะไปประชุมพรรคก่อน เพื่อเอาผลประโยชน์ไปบอกกับที่ประชุมพรรคก่อน ซึ่งเชื่อว่าผลออกมาจะจบด้วยดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ